อาการมันจะเป็นยังไงต่อพี่
นี่ ก็รอระเบิดอย่างเดียว
รอระเบิดอย่างเดียว
ครับผม
เรียบร้อยครับไปไม่ถึงฝันฮะพี่น้อง จอดอยู่นี่เลย ร้านยาง น่าจะโดน วันนั้นผมล้างแล้วผมเห็น น่าจะโดนสกรูนะครับฝั่งซ้ายหลังข้างซ้ายล้อหลังข้างซ้าย เห็นไหมพี่เขาถอดดูนะ โอ้ย หิวข้าวมือสั่นนะครับ เจอไหมพี่
พี่ยางพี่บวมนะ
บวมใช่
ครับผม
น่ากลัวไหม
น่ากลัวพี่มันขึ้นเลยอ่ะ
ทำยังไงดี
พี่มียางอะไรไหมล่ะ
ยางอะไรไม่มี
อันนี้มัน 15เหรอ 15พี่
อาการมันจะเป็นยังไงต่อพี่
นี่ ก็รอระเบิดอย่างเดียว
รอระเบิดอย่างเดียว
ครับผม
โอ้โหนี่แหละครับ
งานมันมีพี่ขับไม่สั่นเนาะ
สั่น
สั่น ต้องสั่นขยมเลยเหรอ
ผมมาสังเกตแล้วว่ามันสั่นนะ ทำไมมันบวมไปอย่างไรพี่ปีไหนไม่รู้เนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับปีแล้วพี่
มันเกี่ยวกับอะไร
บางทีมันใช้ลมเกินมั่ง
ใช้อะไรนะลมเกิน
ลมแรง
ปี 19
มันก็น่าจะทันแล้วล่ะปี19
19 20
เออของพี่ใช้ลมอยู่90
21
ถึง 100ล่ะ
22ผมเติม70กว่า70ประมาณเนี่ย
น่าจะ3 ปี
3 ปีก็น่าคุ้มแล้วเนาะรอระเบิดอย่างเดียว
รอระเบิดอย่างเดียว
สภาพ
นอกจากว่า
ยางบวม
เราใช้ลมเบาอ่ะมันจะยางไม่
เนาะ
ถ้าตัวนี้มันน่าบิดนะพี่
ออกมาแรกๆอ่ะ เพิ่งเคยเติมลมแค่ครั้งเดียว2 ครั้งเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่ทำอ่ะ ตอนนั้นเขาใส่ไป100 กว่า
ถ้าใส่เยอะๆแล้วคราวนี้มันลดมัน มีปัญหาเพราะลวดมันยืด
อ๋ออาการเป็นอย่างนั้น
ของพี่บรรทุกอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณตัน3ตัน4ครับ
ตันจริงๆอ่ะพี่ใช้ลมไม่เกิน60อ่ะ
อยู่นี่ เนาะยางแค่นี้เนาะ
ครับ
60 70เนี่ย60เนาะ
ใช่50 60อ่ะของผมนี่ใส่ที2 ตันกว่าผมเติมอยู่60อ่ะ
อ๋อความรู้ใหม่
ตันกว่า เพราะลวดมันจะยืดไงเวลายืดเวลาบางทียางมันร้อนมันจะเบา
ครับ
ก็ใช้ลมเยอะส่วนมาก
อันนี้ลักษณะนี้คือมันบวมนะครับนี่บวม
ครับผม ตัวหน้ามันดีดเลย
อย่าไป อย่าไปดูตรงดอกยางร่องยางใช่ไหม
อย่า
ไม่จำเป็น เอางี้เดี๋ยวพี่ป่ายให้ผมก่อนเดี๋ยวผมจะไป
ไม่ป่ามันจะอยู่ไหมนะ
ป่ามันจะอยู่ไหม
เพราะว่าถ้ายางบวมส่วนมากมันจะรั่วมันลมจะวิ่งตามรั่ว
<laughs> รอ
ถ้าตามรั่วถ้ารั่วมันจะไม่ติดกันนะ
อ๋อ ของพี่มียางใหม่ไหมล่ะ
ผมไม่ได้ลงพี่มันเศรษฐกิจนี้ลงไม่ไหวแล้ว
รอรอ
ทุกวันนี้ถ้าไม่มีรถเข้าเลยเฮี้ยมันหมดอ่ะ
ไม่กล้าเลยใช่ไหม
มันใช้ทุนเยอะเส้นหนึ่ง4,000 กว่าเรา
อืมอืมอืมถ้าอย่างนั้นถ้าปะ อันนี้ถ้าแกะออกก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรืออยู่หรือถึง
รั่วถ้าแกะออกรั่ว
รั่ว แต่ถ้าแกะออกมาแล้วปะก็ไม่รู้ลมจะอยู่หรือไม่อยู่
ใช่ ลูกค้าก่อนให้ป่าได้แต่บางทีถ้าไม่สมดุลจริงผมไม่อยากให้ตังค์ลูกค้าเสียเวลา
อ๋อ
ก็เลย
แต่ลักษณะนี้พี่ไม่แนะนำให้ปะใช่ไหม
ไม่แน่นไม่ป่า
เพราะว่าลักษณะยางนี่คือมันบวมแล้ว หลังจากบวมเสร็จไปก็ล้อระเบิดอย่างเดียว
ระเบิดอย่างเดียว ถ้ามีอย่างเดียวพี่ก็ต้องวิ่งไปเปลี่ยน
วิ่งไปเปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยนอย่างเดียวไม่ต้องแกะวิ่งไปได้
นี่ว่าจะไปใส่ของต่อเนี่ย ถ้างั้นผมก็อาจจะยังไม่ใส่เยอะ
ไม่ใช่วิ่งไปก่อนไม่งั้นเจอร้าน
วิ่งวิ่ง
ร้านใหญ่ก็ต้องเปลี่ยน
เร่งด่วนเลยใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้คือมันบวมผมสังเกตเห็นแล้ววันนั้นอ่ะ
มันบวมมันสั่น
ผมล้างรถแล้วผม เอามือลูบอ้าวยางบวม
ถ้ามันอาการนี้ผมไม่อยากทำให้พี่เสียตังค์ดีกว่า
มียี่ห้อดีกว่ามิชลินไหม เรื่องยางบรรทุกเนี่ย
เรื่องยางมันทุกก็เป็น Bridgestone อ่ะ
Bridgestone ใช่ไหม
แต่มันจะ ล่างหน่อยหนึ่งจะอายุการใช้งานจะเป็น SCB
มันจะอะไรนะ
แล้วก็ เป็น Bridgestone
มันจะอะไรหน่อยนึงนะ
มันหน้ายางมันจะด้านกว่าหน่อยหนึ่งเวลาขับไปถ้าเป็นมิชลินมันจะนุ่ม
อ๋อ อ่ะ
แต่ถ้าตัวนี้มันจะ ด้านหน่อยหนึ่งไม่ค่อยนุ่มแต่อายุการใช้งาน
ดีกว่า
ครับ
แต่ส่วนใหญ่มัน ไม่ค่อยใส่เราเห็นแต่ใส่แต่มิชลินอ่ะ
ครับเพราะคนมันติดมิชลินนะ
ผมก็ คนมันติดมิชลินยางมันถูกใช่ไหม
ใช่
ผมก็เพิ่งไปทำไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนแม็ก
จริงรถบรรทุกหนักผมใส่โรงงานนี้เขาจะบรรทุกแก๊สนะก็ใส่ที4 ตัน 5 ตันใช้อยู่ประมาณ2 ปีเปลี่ยน2 ปีเปลี่ยน
อ่าอ่าอ่า
แต่ใช้ SCB เข้าไปนี่ไม่ถึงปีเปลี่ยน
ครับ อ๋อ
พวกเขาใช้งานทุกวันทุกวันอ่ะพวกถังแก๊สออกซิเจนอะไรเขาว่า
ครับ
ไม่ปลอดสิบห้า
อืมอืมอืม
ก็เลยแนะนำใช้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้จะแพงกว่า
ถ้าอย่างงั้น ตัวนี้แพงกว่าด้วย แพงกว่า Bridgestone นะ ถ้างั้นก็ต้องหา Bridgestone
อีกตัวเส้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ4,000ถ้าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ4,500ตอนนี้
ครับ
พยายามมันขึ้นอ่ะก่อนมัน3,800เอง
เหรอ อะไรก็ขึ้นหมดใช่ไหม
ขึ้นหมดอ่ะ
ยางก็ขึ้น
ขึ้นหมดน้ำมันก็ขึ้นพี่ไม่ต้องห่วงเลยค่าขนส่งขึ้นหมด
ถ้าอย่างนั้น ผมจะยังไม่ทำเอาตามที่พี่ว่าก่อนเนาะ
แนะนำให้ใช้อย่างนั้นดีกว่า
เพราะมันบวม
มันบวม
รอระเบิดอย่างเดียวพี่เขาว่า
ระเบิด แล้วก็ไม่ต้องแกะ
ครับยังไม่ต้องแกะพี่เดี๋ยวผมไปใส่แบบ ใส่ไม่หนัก ใส่ไม่หนักไปก่อน นี่ต้องขอบคุณพี่เขามากนะที่แนะนำ
ปีแล้วลงนะยังใหม่
ฮะอะไรพี่
โควิดมาคนไม่ลงเลย
รอ ไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาเลยอะลงทุนเยอะคราวนี้ถ้าปีตกหน่อยก็ราคาก็ไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ถ้าเอา มันเอามาลงสต็อกปุ๊บอายุมันถอยไปเรื่อยใช่ไหม
แล้วรถตอนนี้ไม่ค่อยวิ่งเหมือนก่อนอ่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับร้านนี้ สรุปยังไม่ได้ทำอะไรพี่เขาแนะนำ <laughs> ว่ายังไม่ต้องทำอะไรให้เปลี่ยนอย่างเดียว พี่มีค่าใช้จ่ายไหม <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับอันนี้อยู่เส้นอะไรนะเนี่ย เส้นอะไรนะถนนเส้นอะไรนะ
บางเลนปทุม
บางเลนปทุม ร้านนี้ครับอุดหนุนได้ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ยางบวม ยางมันบวมมันหมดอายุนะประมาณ3 ปี ใช้กัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ก็ขอบคุณพี่เขาที่ ก็แนะนำดีนะครับไม่ได้ว่าจะเอาแต่ ตังค์ลูกค้าอย่างเดียวถ้าอันไหนพอ แนะนำช่วยลูกค้า save ได้ก็ save อยู่แบบนี้พี่เขาว่านะ ก็คือลักษณะยางบวมก็คือรอระเบิดอย่างเดียวสำหรับ <laughs> รถบรรทุก อย่างผมนี่เป็นรถกระบะ ตู้ทึบ บรรทุกนะครับเสริมแหนบ เปลี่ยนกระทะเปลี่ยนยาง ทำถูกต้องตามกฎหมายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับจดวิศวะอะไรเรียบร้อยให้วิศวะตรวจแล้วก็ไปจด ในเล่ม ให้เขารับรองให้ไม่ใช่ว่าทำไป มั่วๆสรุปไปไม่ถึงฝันครับสงสัยต้องใส่ ของกลับเข้าบริษัทนี้ต้องใส่แบบไม่ได้ใส่หนักมาก เอาพอวิ่งไปก่อน ผมสังเกตเห็นแล้วลักษณะยางบวมนี่เวลาวิ่งนี่มันจะสั่นๆกระโดดกระโดด ผมสังเกตเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งผมขับ รู้สึกได้ว่ามันกระโดดกระโดดก็เลยสงสัยว่ายางน่าจะมีปัญหาแหละ สรุปก็คือยางบวมครับรอระเบิดอย่างเดียว ลักษณะการเตือนของยาง ที่มันบวมไม่บวมนะครับ อย่างมิชลินเนี่ยตอนที่ผมไปเปลี่ยนมาน่ะ เขาก็แนะนำ ว่ามิชลินไม่ใช่เจ้าของร้านหรอกก็คือคนใช้รถด้วยกันเนี่ย เขาบอกว่ามิชลินเนี่ยจะเตือนตอนยางบวมนี่แหละ เตือนว่าเอ้ยกูจะระเบิดแล้วนะ กูเริ่มไม่ไหวแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยถ้าเป็นยางพูดได้นะเขาจะเตือนก่อนครับ แต่ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นอาจจะไม่เตือนอาจจะไม่มีลักษณะการเตือนว่าบวมหรือว่าหมดสภาพหรืออะไร ถึงเวลาระเบิดหมดสภาพก็หมดเลย อะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือนั่นแหละครับ ต้อง เร่งด่วนเลย หายางเปลี่ยน หายางเปลี่ยนหน่อย เดือดร้อนเจ้านายอีกแล้ว <laughs> โอเคครับตามนั้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปถ่าย ตอนเปลี่ยนยางนะครับว่าเราใช้งบกันเท่าไหร่ เส้นละเท่าไหร่หรือใช้ยี่ห้อไหนดี ใครก็ได้ช่วยแนะนำก็ได้นะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่พอแนะนำได้ผมบรรทุกประมาณตัน3ตัน4ไม่เกินนี้ครับเต็มที่ตัน5นานๆที แต่ส่วนใหญ่ก็จะใส่อยู่ประมาณตันหนึ่ง นะครับตันหนึ่งตันสองอะไรประมาณเนี้ย แนะนำได้ครับแนะนำในคอมเมนต์ได้ว่า ใส่ยางตัวไหนดี กระทะหลังผมเป็นกระทะผ่านะกระทะผ่าขอบ15นะครับ ก็โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ